เราต้องรับงานไลฟ์เราต้องขายของ เราต้องเป็น influ บ้าง มีแค่เป็นอาชีพพระเอกอย่างเดียวมันแบบว่า เดี๋ยวนี้ไงดาราใช่ไหมละครมันก็น้อยผลิตน้อยลงอย่างเงี้ยเราต้องมีอาชีพอื่นด้วยแล้วเขาก็ทำได้ทุกคนแล้วก็ช่วยพี่ชายเรานะคะสุดฤทธิ์สุดเดช
เขาบอกว่าบิ๊กยังอยู่อ่ะ
support ใช่หนู support ทุกคนอยู่แล้ว เมื่อกี้พี่แจมเป็นคนดึงหนูขึ้น หนูไม่ได้ส่งไป พี่แจมเป็นคนยิงเข้ามานะคะ หนูก็กดรับอยู่แล้ว หนูไม่ปฏิเสธอยู่แล้ว ถ้ายิงเข้ามา อืม มาเรามาขายของเราต่อ ก่อนที่จะสี่ทุ่มเพราะว่าวันนี้พี่แจมก็บอกอยู่ว่าเขาจะไปไลฟ์ใช่ปะแล้วหนูก็บอกว่าเดี๋ยวหนูจะไปเปย์สติกเกอร์ให้นะจะไปเชียร์แล้วหนูก็มาติดไลฟ์ขายของตัวเองก็เลยไม่ได้ไปเชียร์สักที เดี๋ยวพี่มีเข้ามาที่บ้านแม่มาเตรียมแพ็ค
แล้วก็
ทำไมพี่มี่บอกจะเข้ามา โชคดีที่ไม่ได้เปย์สติกเกอร์แต่พี่แจมยิงเข้ามา คือบิ๊กก็ต้องยิงมาปะ
บิ๊กดูอยู่หรือเปล่ายังเรายังไม่รู้เลยว่าบิ๊กดูหรืออยู่เปล่า
เออเขาไม่ได้ไลฟ์อยู่หรือเปล่า
เออ
มันต้องยิงเข้ามา เมื่อกี้พี่แจมเป็นคนยิงเข้ามาหาค่ะ เป็นคนเชิญหนูขึ้น ศูนย์หนึ่งจะหมดแล้วเหลืออีกยี่สิบบ้านเท่านั้น เขาดูอยู่จริงหรือว่าปั่น
บอก
นี่ อ่ะ อ่ะทำไมมาอยู่นี่แล้ววะ
สต็อกมันเหลือเท่านี้แล้วก็รีบมาปริ้นเลยดิ ไม่งั้นไม่ได้นอนเด้อ
อย่าเพิ่งดิอย่าเพิ่ง
ตอนนี้ตอนนี้ฝ่ายทีมปิ้นแพ็คของปิ้น แล้วค่ะทุกคนเพราะว่า มันเยอะ
ปิดร้านตรงกระสืออะ
ปิดร้านเพื่อมาปิ้นให้อ่ะนะ อันนี้นะคะศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งเหลือยี่สิบบ้านสุดท้าย
เนี่ยมีคนบอกว่าเอ่อ
แล้วของหมดต้องรอ
บิ๊ก บิ๊กคอนเสิร์ตบิ๊กคอนเสิร์ตมัน คนปั่นหรือเปล่า
นี่ศูนย์หนึ่งนะคะ ทุกคนไม่ต้องแบบ น้อยใจอะไรงองแงอะไรกันนะคะ คือหนู support ทุกคนอยู่แล้ว แต่พอเป็นเป็นสินค้าของหนูอะ หนูจะเป็นคนที่ขี้เกรงใจทุกคน คือคือหนูไม่เคย ตั้งแต่หนูทำสินค้าของตัวเองมา หนูไม่เคยส่งให้ influ ดาราถ่ายรูปเลย ไม่เคยขอให้ใครมาไลฟ์ให้ ไม่เคยขอให้ใครมาช่วยขาย หนูไม่เคยทำแบบนั้น หนูไม่เคยยิงแบบไลฟ์แล้วยิงไปหาใครทั้งนั้น หนูไม่เคย ซึ่งเมื่อกี้พี่แจมเป็นคนยิงเข้ามาหาหนู แล้วพอพี่แจมยิงเข้ามาหาหนูว่ากับพี่แจมอ่ะเจอกันแล้วรู้อยู่แล้วว่าพี่แจมอ่ะขายไปขาย Bioactive แล้วหนูสนิทกับพี่เมย์วาสนา หนูมี Bioactive อยู่บ้านพี่เมย์ส่งมาให้เยอะแยะมากมายเต็มไปหมด หนูก็เลยบอกพี่แจมว่าเอ้ยหนูรู้จัก เดี๋ยวหนูจะไปไปสติกเกอร์แล้วหนูไม่ได้ไป แล้วการที่เขายิงมาหนูก็รับ ต่อให้เป็นบิ๊กยิงมาหนูก็รับค่ะ ต่อให้บิ๊กขายยาดมฟินแฮงอยู่ หนูก็รับแล้วหนูก็ต้องช่วยขายอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นของของหนูหนูก็จะรู้สึกเกรงใจหนูก็เลยเอาตะกร้าหนูลง เพราะว่าหนูก็ไม่รู้ว่า ศิลปินคนนั้นดาราคนนั้น หรือว่าแม้กระทั่งบิ๊กเขาจะสะดวกใจที่จะทำให้หนูไหม
จะสะดวกหรือเปล่า
หนูแบบ เติบโตมาเนาะไม่ทำยูเว้ยทำแอปนู่นแอปนี้มาถ่ายคลิปนู่นนี่นั่นเป็นอินฟูมาหนูก็เติบโตมาคนสู้มาคนเดียวอะไรเงี้ยหนูก็ไม่ได้ ไม่ได้แบบว่า อยากให้ใครมาช่วยดันหนูอะก็คือหนูหนูรู้สึกว่าเออหนูก็มีบ้านมีรถมีทุกวันนี้ได้ก็คือตัวหนูอะไรเงี้ย หนูก็เลยแบบ
ส่วนหนู
ก็เลยแบบเออขายขายของหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็ไม่ได้ อยากให้ใครดราม่าอะไรกันนะว่าหนูขึ้นกับใครไม่ขึ้นกับใครนะคะทุกคนหนูไม่ได้ยิงไปนะคะ ทุกคนค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะไม่ต้องคอมเมนต์อะไรที่ดราม่านะคะ ไม่มีอะไรเลยค่ะไม่ว่าคนนั้นจะเป็นใครก็แล้วแต่ ใช่ จริงๆทุกคน เพราะฉะนั้นตอนนี้กดลิปสติกกันเยอะๆนะคะ หนูก็ทำของหนูอยากอยากทำหนูก็ทำวัน อย่างรอบที่แล้วหนูทำหนูขายหมดหนูก็เลิกทำอะไรเงี้ยวันหนึ่งหนูอยากทำอีกหนูก็สั่งผลิตแล้วก็ทำหนูก็เอาที่หนูสบายใจ นะคะทุกคนจริงๆหนูก็ไม่ได้ชินกับการที่ให้ใครมาช่วยขายเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราก็แบบเติบโตมาเนาะสู้มาหาเงินมาคนเดียวอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือหนูก็เลยขายคนเดียว ช่วยกันกดตะกร้าด้วยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าบอสบิ๊กเขายิงมาหนูรับอยู่แล้วไม่ต้องดราม่าอะไรกันนะทุกคนตอบอะไรก็ดราม่าไปหมด
อืม
เออทุกคนไม่ต้องดราม่ามากนะเพราะ
วันนี้ก็ยังคุยกับบอสบิ๊กเรื่องเพลงจะร้องอยู่
จะบอกว่าจะบอกว่า จะบอกว่าการที่ดราม่ามากๆมันทำให้แบบ คนที่แบบสำหรับเบสนะคนที่น่าเห็นใจคือบิ๊กนะ รู้ไหมถ้าทุกคนดราม่าเพราะว่าบิ๊กเขาไม่ได้ทำอะไรเบสเลยแต่ว่ามันจะทำให้เบสรู้สึกว่าเบสไม่อยากอยู่ใกล้เพราะว่าอยู่ใกล้ปุ๊บเบสก็โดนดราม่าอย่างเงี้ย แต่ตอนเนี้ยที่เบสไม่ได้รู้สึกแบบนั้นเพราะเบสรู้สึกเออเบสยังแยกแยะได้อยู่ว่าโอเคแฟนคลับก็ส่วนแฟนคลับบิ๊กก็ส่วนบิ๊กแต่ถ้าวันไหนที่แบบ มาแบบอันนั้นเบสมากๆอ่ะเบสก็คงแบบเออบิ๊กเราหรือว่าเราเป็นเพื่อนกันแบบเดิมดีแล้ววะที่ไม่ต้องมาออกสื่ออะไรเยอะอะไรเงี้ยเพราะว่าเบสเป็นคนที่แบบไม่ชอบดราม่าจริงๆเอาเอาแบบพอดีพอดีนะคะทุกคนไม่ต้องดราม่าไปหมดนะ ตอนนี้หนูขายลิปสติกอยู่ช่วยหนูกดลิปดีกว่านะคะเพราะว่าตอนนี้สี่ศูนย์หนึ่งเหลือแค่สิบบ้านสุดท้าย ไปกดให้มันหมด หมดปุ๊บพรุ่งนี้เราก็จะปิดตะกร้าศูนย์หนึ่งแล้วพรุ่งนี้เหลือศูนย์ไหนเดี๋ยวหนูจะมาไลฟ์ตอนเช้าตอนที่หนูไปฝากละคร เพราะว่าตอนกลางวันตอนบ่ายหนูต้องไปถ่ายละครนะคะถ่ายละครหนูเล่นดราม่าค่อนข้างเยอะมันไม่สามารถคุยได้อย่างนี้เวลาเล่นดราม่าหนูต้องใช้สมาธิ หนูไม่ได้หยอดน้ำตานะคะทุกคนร้องจริง
สีแดงเบอร์อะไรเบอร์
มันเลยต้องใช้สมาธิ สีแดงจะเป็นศูนย์ห้านะคะก่อนนี้ อายาเซอันนี้ซาลังเฮอันนี้ <laughs> มานั่งนี่
ให้ขายสีอะไร
ไอ้โบ๊ทไอ้โบ๊ทได้ชีไปเลยไอ้โบ๊ทอะ
ไม่รู้หมดแล้ว
โบ๊ทกับพ่อเนียนเลยนะ พอไปขึ้นกับพี่แจมอะเนียนไม่ช่วยขายเลยนะ
เนียนเลย เนียนเลยได้ทีไปเลยไปกินข้าวก่อนว่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน ไม่ได้เจอทุกคนนานมาก
อ่ะ
อ่ะ
เธอลอง
ให้ทาสีอะไร
ไหนพูดภาษาเกาหลี
พี่มีก็หน้าสดมากเหมือนกัน
ไม่ <laughs> ได้แต่งหน้า
ไหนภาษาเกาหลีสิ
안녕하세요 여러분. 저는 미아입니다.
อืม
제 동생은 메띠입니다.
รีบ
오늘은 립스틱을 팔고 싶어요. <laughs> ต้องพูดอะไร
เขาบอกว่าสวัสดีค่ะ นี่เบสคำสิงห์นะคะ และนี่พี่มีนะคะ และที่อยู่ตรงนี้คือเป็นลิปสติกของเบสนะคะ
เออ
ต่อดีแปลเดี๋ยวแปล
แล้วจะแล้วจะให้พูดอะไรต่อไม่รู้ไง
เดี๋ยวจะลองสีไหนบ้าง มีห้าสีเป็นเนื้อยังไงอะไรยังไง
เอาพี่ถามพี่ถาม ของพี่ถามเลย
립스틱은 다섯 색깔 있어 요.
อะไร
นี่ยังพูดภาษาเกาหลีกัน
그 래 서 립스틱은 파, 파 게
เดี๋ยวจะลองลิปสติกแล้วนะคะ สีนี้คือสี
해볼 게요. ไม่สี่ศูนย์หนึ่งขายเยอะแล้วเช็คสต็อกแล้วว่าศูนย์หนึ่งขายเยอะเอาสี ศูนย์สี่ละกัน ถูกไหมอุ้ยนี่ศูนย์ห้า นี่ศูนย์สี่อะศูนย์สี่ พูดภาษาไทยเถอะเนาะให้ทุกคนเข้าใจ
ไม่อยากจะทำเล่นเป็นแบบว่าเธอพูด เธอพูดโคเรียใช่ป่ะ แล้วฉันแปลไทยไง
นี่นะคะทุกคนสีศูนย์สี่จะเป็นแบบสีชมพูออกแบบชมพูตุ่นๆไม่ใช่อ่ะ
แฟนเธอโทรมาป่ะนี่ เอองั้นก็ไม่ต้องรับ
นึงนะ
ขายของก่อน
ไม่รู้ว่าแก๊ปหรือเปล่าที่ร้านมีมีออเดอร์แก๊ปก่อนมา นี่นะคะสีศูนย์สี่จะออกชมพูตุ่นๆนะคะ อันนี้เดี๋ยวทาให้ดูนะคะ นี่คือสี่ศูนย์สี่ค่ะ
ทุกคนมีใครดูเบสบ้างว่าเบสอะทาสีศูนย์ไหนเบสลืมอีกแล้ว ชีวิต
ให้ทุกคนดูสี่ศูนย์สี่
เบสทาศูนย์ศูนย์ เบสลืมว่ะ ในหัวเบส blank ไปเลยว่ะ พอแบบคอมเมนต์ดราม่าเมื่อกี้เบสแบบลืมไปเลยว่าเบสทาสีเบสขายถึงไหนแล้ววะ
แต่ในกล้องอะสีออกชัดมากเลยเนาะ
ใช่เบสเอาฟิลเตอร์ออก
อืม
เอาฟิลเตอร์ลิปกับแก้มออก ให้มันเป็นหน้าเราอะ
อันนี้สี่ศูนย์สี่
ขอสี่ศูนย์สามหน่อยค่ะ เบสน่าจะศูนย์หนึ่งป่าวะ เบสลืมว่ะ
ไม่รู้อะ ถ้าศูนย์สี่จะออกชมพู ชมพูแดงๆอมแดงตุ่นๆหน่อย
ถ้าเราขายหมดเลยอะค่ะ เราจะไม่เหลือเราใช้เลยนะคะ คุณแม่ค่ะ
ไม่ตอนเนี้ย
คุณแม่เอาหมดสต็อกเลยเหรอคะ
ขอสำลีหน่อย
ไม่ตอนนี้เราเราอ่านหรือว่าทางนู้นอ่าน
หนูอ่าน
อ่า
เบทาศูนย์สี่โอเค หรอเบทาศูนย์สี่เดียวกันเหรอ
เอางั้นเราก็ทาสีเดียวกันดิ ก็ทาสีเดียวกันอ่ะ
เอาไปไปเดี๋ยวไปทาศูนย์สามก็ได้เอาไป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 ลบเอง
เดี๋ยวออกไปโทรกัน
เพราะว่าถ้าแม่ขายหมดเลยอ่ะเบสก็จะไม่มีใช้เลยเด้อ
เออเดี๋ยวเขาจะทยอยมาเรื่อยๆ
คุณแม่คุณแม่ไม่ให้ลูกพักเลยค่ะคุณแม่ให้หนูขายให้หมด
ไม่ฉัน งั้นฉันงั้นศูนย์สี่จบแล้วใช่ไหมจะได้ทาศูนย์ห้าอยากทาศูนย์ห้าด้วย
โอเคงั้นเดี๋ยวเบสทาศูนย์สามพี่ไม่ทาศูนย์ห้า
โอเค อันนี้คือออย
เบสทาศูนย์หนึ่งอ่าเมื่อกี้เบสทาศูนย์หนึ่ง แล้วอะไรเราเป็นคนเลือกสีลิปเองจำไม่ได้แล้วแหละ หนูจำไม่ได้ทุกคนหนูเป็นโรคแบบความจำสั้นอะ <laughs> แต่รักฉันยาว